สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมารีวิว Power Station นะครับ เจ้า BLUETTI AC200MAX นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้ง AC และ DC นะครับ จะเห็นได้ว่าใช้ได้ทั้งโน้ตบุ๊ก พัดลม gadget ต่างๆนะครับ รวมถึงไดร์เป่าผมและการต้มน้ำไฟฟ้าด้วย มาติดตามรับชมกันเลยครับ สำหรับ Power Station นะครับ รุ่นนี้เป็น BLUETTI AC200MAX นะครับ เป็น battery พลังงานสำรองแบบพกพา มี Output เป็น AC 2,200 วัตต์ด้วยกันนะครับสำหรับคุณสมบัตินะครับ ที่หน้าจอเป็นแบบ Touch Screen Monitor LCD นะครับสำหรับตั้งค่าแสดงปริมาณความจุของ battery แสดงสถานะการชาร์จของ battery และแสดงการใช้ไฟ AC และ DC ส่วนด้านข้างนะครับ มีพัดลมระบายความร้อนอัตโนมัตินะครับ มีระบบตัดไฟชาร์จอัตโนมัติเมื่อ battery เต็ม เพื่อความปลอดภัยและรักษาอายุการใช้งานของ battery เหมาะสำหรับเป็นแหล่งไฟฟ้าในยามที่เราไปท่องเที่ยวเดินทางไปแคมปิ้งและกิจกรรมต่างๆนะครับ นอกสถานที่ สามารถประยุกต์เป็นแหล่งไฟฟ้าฉุกเฉินของรถพยาบาล จ่ายไฟให้กับรถ Motorhome และไซต์งานต่างๆได้ด้วย สามารถเพิ่มความจุ battery จากรุ่น B230 ได้ถึงจาก 2,048 วัตต์อาวไปถึง 6,144 วัตต์อาวนะครับ และด้านข้างยังมีมือจับกระทัดรัดนะครับ สามารถยกไปไหนได้ และที่สำคัญยังสามารถสั่งงานจากบลูทูธโดยผ่านมือถือได้สำหรับ AC นะครับ มี Output ถึง 4 Output ด้วยกันนะครับ และเป็นแบบ Universal นะครับ สามารถใช้ได้ทุกปลั๊ก ส่วน USB A 3 แอมป์ 5 โวลต์จำนวน 2 พอร์ต USB-A 18 วัตต์จำนวน 2 พอร์ต USB-C 3 แอมป์ 100 วัตต์จำนวน 1 พอร์ต และมี DC Outlet 5521 10 แอมป์ 12 โวลต์ มี DC Super 30 แอมป์ 12 โวลต์จำนวน 1 พอร์ต มี Car Port 10 แอมป์ 12 โวลต์จำนวน 1 พอร์ต สำหรับด้านบนของเครื่องนะครับ จะมีที่ชาร์จ Wireless Charging นะครับ 15 วัตต์ต่อพอร์ตนะครับ สามารถชาร์จมือถือได้ 2 เครื่องนะครับ ในเรื่องของการชาร์จนะครับ AC สามารถชาร์จได้ถึง 500 วัตต์ max เลยนะครับ ส่วนโซล่าสามารถชาร์จได้ถึง 900 วัตต์ Power Station เครื่องนี้นะครับ สามารถชาร์จ AC และโซล่าพร้อมกันในเวลาเดียวกันถึง 1,400 วัตต์ max ครับสำหรับจุดเด่นของเครื่องนี้นะครับ สามารถจ่ายไฟได้ถึง 2,200 วัตต์ และสามารถเพิ่ม battery B230 ได้ถึง 2 ลูกนะครับ และที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือ BLUETTI AC 200 Max นะครับ ใช้งานได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้ง AC และ DC ตอนนี้ AC ผมใช้โน้ตบุ๊กอยู่นะครับ และก็สามารถใช้ดาวแบบผมถึง 1,200 วัตต์สบายๆนะครับ ส่วนด้าน DC ตอนนี้ผมใช้อยู่กับพัดลมนะครับ ชาร์จนาฬิกา ชาร์จถ่าน และก็ชาร์จตัวกล้องนะครับ รวมทั้ง gadget ต่างๆ และที่สำคัญพอร์ต 12 โวลต์ ตอนนี้ผมชาร์จไฟฉายอยู่นะครับ ส่วนด้านบนของ BLUETTI สามารถชาร์จมือถือได้ถึง 2 เครื่องนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือ การดูการทำงานสถานะการทำงานของ battery นะครับ ว่าตอนนี้เป็นเช่นไร ขณะนี้นะครับเราเปิด AC และ DC ตรงนี้และสามารถปิดเปิดได้ด้วย และรู้การทำงานด้วยว่าขณะนี้AC ใช้ขนาด 79 วัตต์นะครับ และก็ทาง DC ใช้อยู่ที่ 5 วัตต์ อันนี้ก็เป็นการทำงานสูงสุดของประสิทธิภาพ BLUETTI AC 200 Max ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการชาร์จรถกันนะครับว่า BLUETTI เครื่องนี้สามารถชาร์จรถไฟฟ้าได้ไหม มาติดตามรับชมกันเลยครับ อันดับแรกเราจะทำการเสียบไฟก่อนนะครับ เสียบที่นี่เสร็จ เราจะไปทำการเสียบที่ชาร์จรถกันเอาละครับ เราพร้อมที่จะชาร์จรถแล้ว ขณะนี้เราจะทำการชาร์จรถนะครับ โดยใช้ battery BLUETTI AC 200 Max นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 142 กิโลนะครับ 35% เดี๋ยวเราจะทำการชาร์จ แบต ที่ตัวใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิด ที่ตัวเล็ก สังเกตว่าในตำแหน่งนี้นะครับ ต้องเป็น ล็อกเท่านั้นนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ต้องเป็นตำแหน่งล็อกเท่านั้น เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกัน หลังจากนั้นเรามาเปิดที่ตำแหน่ง AC ครับขณะนี้ battery AC 200 Max หมดแล้วนะครับ เวลาผ่านมา 1 ชั่วโมง 56 นาที เราได้ไฟเพิ่มขึ้นจาก 35% เป็น 41% นะครับ ก็ประมาณ 6% และจำนวนกิโลจาก 142 เราได้เพิ่มมาเป็น 166 กิโล เพราะฉะนั้น ถ้าเรามี BLUETTI AC 200 Max เป็นตัว supply ให้กับ รถไฟฟ้านะครับ สามารถจะเพิ่มได้ถึง 24 กิโลเมตรครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม เห็นความสามารถของ Power Station BLUETTI AC 200 Max นี้แล้วใช่ไหมครับ สามารถที่จะชาร์จได้ทั้ง AC และ DC ไม่ว่าจะเป็น gadget ต่างๆนะครับ ก็สามารถชาร์จได้ และที่สำคัญคือสามารถชาร์จรถไฟฟ้าได้ด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือมีอะไรคอมเมนต์เข้ามา ผมยินดีพร้อมที่จะตอบนะครับ วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ